แดง ไม่จะขึ้นมาตรงนี้มันติดไงตรงนี้ช่วยไปก่อนโอ้โห โชว์รางวัลต่อแล้วก็เดี๋ยวจะไม่มีเนี่ยวัน
ครับ
ค่ะ
นี้
ครับ
คนรับรางวัลคนละรางวัล
รางวัลอะไรกัน
เป็นไงเอ่ย
ใช่ครับผมก็ของซีเป็นรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปีนะครับ
ครับ
ครับ
ดูนะลูก
ของหนูเป็น
ของผมก็มีดาวรุ่งชายแห่งปีกับอีกรางวัลหนึ่งเป็นเพลงประกอบละครแห่งปีครับ
พอจะจำได้ไหมว่านี่มันเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ปีแล้วเออครึ่งปีแล้วเนี่ย
ไม่เยอะเท่าไหร่เลย <laughs>
ก็หลายอยู่นะครับ
หลายหลายหลายอยู่ฮะ โอ้ย
อะไรนะครับ
ตู้พอเก็บไหม
อ๋อ
จริงๆไม่มีตู้เราจะซื้อตู้ครับ
อย่างพี่ซีก็คือได้หนุ่มเจ้าเสน่ห์ไหมคะสำหรับเราเขินๆไหมเหมือนแบบ
เขินนะเขินเขินพอๆกับ หนุ่มเซ็กซี่เลยเพราะรู้สึกว่า มันแบบ เจ้าเสน่ห์อ่ะ
จ้ะ
เออก็เลยรู้สึกแบบว่า เขินนิดนึงครับผม
เราคิดว่าตัวเรามีเสน่ห์ยังไง
ที่เนตรงไหน
<laughs> เนี่ยเขินละ
เหมือนลงตัวเองเลยเนาะ <laughs> เสน่ห์เราตรงไหน
อ่ะถามหนูให้คนข้างๆพูดเออให้หนูดีกว่ามีเสน่ห์ตรงไหนจ้าเฮีย
ยังไงยังไงหาความมีเสน่ห์ตรงไหนหา
บอกว่าเฮียดูมีเสน่ห์
ครับ
เออ
ยังไง
มีเสน่ห์
ลอง
ปลายจังหวะ
ทำอาหารเหรอ
อ๋อทำไม่เป็น
มีเสน่ห์ที่เฮียเป็นเฮียนี่แหละครับ
ใช่จริงๆเสน่ห์
ใช
ทุกคนห่รือว่าเสน่ห์ของหนูเฮียก็คือการที่เป็นตัวเองนี่แหละครับผมเป็นตัวเองแล้วก็ทำอะไรในแบบสไตล์ของเราใช่เดี๋ยวมันก็แผ่ซ่านไปเอง
แผ่ซ่าน
แผลสั้นแผลสั้นเหรอ
ดูยิ่งใหญ่นะเออ
อะไรนะครับ
แผลสั้น
แผ่ซ่านไม่จริงๆเอาจริงๆนะเวลาคนที่เรามีสไตล์หรือเป็น มีเสน่ห์ของตัวเองอ่ะมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มันจะเห็นน่ะมันจะเห็นเองอ่ะอย่างที่หนูร้องเพลงเพราะหรือว่าบุคลิกหนูอะไรมันก็เป็นเสน่ห์ของหนูอะไรเงี้ย
มันจะ อ๋อ มันมีอยู่แล้วเป็นแบบว่าที่ทุกคนเห็นในตัวเราได้ทั่วได้ปกติใช่ไหม
ประมาณนะครับ
งง <chuckles> หนูก็งงงเลย
ประมาณนั้นนะ
ละงงกันละ
<laughs>
เออ
งงแล้ว
งงแล้ว
อย่างพี่เองก็เป็นดาวรุ่งเนาะ
เป็นดาวรุ่งของหนู
ดาวรุ่ง
ครับ เป็นดาวรุ่งก็จริงๆไม่อยากเรียกตัวเองว่าดาวรุ่งครับก็เรียกว่าเด็กที่กำลัง วิ่งตามความฝันคนหนึ่งแล้วกันครับ
โอ้ยพูดซะน่ารักงั้นเฮียก็เป็นเด็กที่วิ่งตามความฝันเหมือนกันนะ
ขอเป็นเด็กด้วยเฮียขอเป็นเด็กด้วย
ขอเป็นเด็กด้วย
เป็นเด็กด้วยกันครับใช่ก็ได้รางวัลนี้แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งเพลงประกอบละครแห่งปีก็
อืม
ดีใจครับดีใจมากๆเลยที่แฟนๆแบบ ช่วยโหวตให้เรื่อยๆเลยครับใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดีใจมากๆที่เหมือน ผมก็เพิ่งเข้าวงการมาไม่นานครับเข้ามาเกือบๆจะ2ปีเองแป๊บถือได้ว่าแบบแป๊บเดียวมากๆซึ่งถึงวันนี้ก็มีคน ให้เกียรติผมได้เป็นดาวรุ่งชายแห่งปีครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับไม่คิดว่าแบบจะมีคนมองว่าเป็นดาวรุ่งด้วย
อย่างเราสองคนตอนนี้ก็ผลงานแน่นงานมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ย
ก็มีเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆฮะมีหลากหลายประเภทด้วย
ก็ปล่อย
เพิ่งปล่อยเพลงไป
เพลงที่อันนี้
อ๋อ
ใช
ไป
่
ใช่อย่างวัน
เพิ่งปล่อยเพลงแสงระวีไปครับผมเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ดับแสงระวีครับ
อา
ครับ
ผมเป็นเพลงแบบว่าแนวแบบพีเรียดส่วนตัวเราสองคนแบบชอบความหมายของเพลงมากและเพราะมากด้วย
ใช่ครับวันนี้เพิ่งปล่อยไปเลยครับฟังได้ทาง DMD Music ครับเปิดเข้าไปฟังได้เลยครับเพลงแสงระวี
ใช่ฟังเสร็จแล้วก็ต้องไปดูหนังต่อนะครับ
เป็นอีกหนึ่ง skill ที่มันมีความแตกต่างจากเพลงอื่นยังไงบ้างอะครับมันยากขนาดไหน
ก็ถ้าสำหรับผมเพลงนี้ก็เป็นเพลงค่อนข้างจะ period
อืม
เป็นเพลงแนว period ครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ร้องเพลงแนวนี้เยอะมากเท่าไรครับแล้วก็เพลงนี้ใช้ลมค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยอย่างโดยเฉพาะท่อน
ใช่
Hook ครับ
ไหนลองลองอ่ะ
ท่อนฮุก
ลองหน่อย
ลองลอง
ท่อน
หน่อย
สักท่อนหนึ่ง
ท่อนฮุกค่ะ
เลยเหรอครับ
เออใช้ลม
ท่อนฮุกร้องยากมาก
โอ้โฮ
เออ
นั้นลมไปหนู
นี่ก็เสียง
เสียงหายแล้ว
ลม
อันนี้หนูป่วยแล้ว
ลมไปนิด
ลมอันนี้ลมอันนี้ลมอันนี้ลม
ลมลมไปหน่อย ร้องใช่ไหมครับ
5 4 3 2 อ่ะไปจ้ะ
ลองลองหน่อย
โอ๊ยเขินจัง หากความรักกำลังจะเกิดขึ้นในหัวใจ คงเป็นเพราะฉันได้เจอส่วนที่ขาดหายไป ฟังต่อที่ DMD Music ครับ
พี่ซีร้องได้ไหมคะ
เดี๋ยวลมหมดครับ
อะไรนะ
พี่ซีร้องได้ไหม
พี่ซีล่ะฮะ
ร้องไม่พอ
อ๋อ
เราก็เป็นศิลปินท่านหนึ่งเรานะ
ก็เป็นเออออก
ศิลปินท่านหนึ่ง
ศิลปินท่านหนึ่ง
รายการร้องเพลงอะไรเลยนะพี่ซี
เป็นเด็กที่กำลัง ฝึกครับผม
เออเราก็มีออกรายการแบบเกี่ยวกับร้องเพลง
มีบ้างครับผมมีบ้างก็ต้องฝึกพัฒนากันต่อไปครับผมใช่
แต่หลายคนก็ชมว่าพี่ซีแบบพัฒนาการทางด้านการร้องเพลงดีขึ้นมากเลยจากตั้งแต่ตอนนั้นที่ตะโกนเสียงเพียนตอนนั้น
โอ้โห นานมาก
ใช่คนเอามาเปรียบเทียบ
ใช่ ก็ ถ้าสำหรับส่วนตัวก็มาไกลครับผมก็อยากลองแบบว่าร้องเพลงบ้างอยากร้องเพราะเหมือนหนูบ้างแต่จริงๆร้องเสียงลมเหมือนหนูอะร้องไม่ได้จริงเพราะหนูเป็นคนแบบว่าเนื้อเสียงแบบลมและเพราะอะไรเงี้ยเราแบบว่าเสียงแน่นๆอะไรเงี้ย
แต่หนูก็ร้องเสียงเต็มแบบเฮียไม่ได้ขนาดนั้น
เออ
พี่ซีต้องการคนสอนไหม
คนก็มีสไตล์
อะไรนะครับ
ต้องการคนสอนไหม
ต้องการอะไร สอนไหมเทคนิค
นี่ไงเหล่าซือ
นี่ไง
หนูจะสอนอะไรหนูไม่ได้สอนเลยครับ
เออ
เป็นนักร้องรุ่นพี่เนาะเราก็เป็นรุ่นพี่ให้พี่ซีไป
อุ้ยพี่นิว
โอ้โห น้อง
น้องซีเหรอ
น้องซี
เรียกอย่างนี้ดีนะ
ไม่เขาก็ พัฒนาไปด้วยกันนี่แหละครับ
ครับ
ใช่
ช่วงนี้ยังมีแฟนมีตอยู่ไหม
มีไหมช่วงนี้แฟนมีตอะไรอย่างงี้ไหมเออ
อ๋อ
พวกเรา
มีครับมีครับผมเดี๋ยวจะมีไปแบบว่าที่ไม่ใช่เอเชียด้วยครับผม
แฟน
อืม
ใช่ครับผม
บอกทวีปได้ไหม
ทวีปได้ไหมยุโรปเลยเนาะพี่ซี
ฝั่งยุโรปเลย อยู่อเมริกา
เนาะใช่ไหม
ใช่
น่า
อเมริกา
จะครับผม
เออ
อ่า
น่าจะครับ
เดี๋ยวจะมีไปฝั่งนู้นด้วยเหมือนกันครับใช่เพราะว่ายังไม่เคยไปเลยครับ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกไปเดี๋ยวตื่นเต้นอีกงานหนึ่งที่งานเดินพรมแดงครับเราไปดูกันว่าจะเป็นงานอะไร
ครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับ fan meeting เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้เป็น fan meeting คอนเสิร์ตครับซึ่งเป็นของผมกับเฮียครับเป็น
อ้าวบอกเลยเหรอ
อ๋อ
อ้าวบอกสิก็
บอกไปแล้ว
แม่เออ
อ้าวบอกไปแล้ว
ไม่ยังก็ทุก
รู้บอกแล้ว
อ่าโอเค
คนรู้อยู่แล้วว่าจะจัดไงแล้วไงแล้วก็
ใช่จริงๆเราก็ซุ่ม
อ๋อ
ทำอยู่เหมือนกันครับผม
เออ
ก็รอสักระยะหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้ก็มีการ คุยวางแผนแล้วก็ มีการซุ่มทำบางโปรเจกต์ อะไรบางอย่างไปแล้วเกี่ยวกับแฟนมิตติ้งคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
<laughs> ใช่
อืม
ซึ่งก็จัดขึ้นภายในปีนี้แน่นอนครับ
ใช่ภายในปีนี้แน่นอนแล้วบอกเลยว่าคอนเซปต์แบบ เราผ่านคอนเสิร์ตมาสองคนแล้วก็ต้องแบบว่ามีอะไรที่แบบว่าอลังการแล้วก็แปลกใหม่แน่นอนครับผม
แปลกใหม่
วางสถานที่หรือ
ซึ่งมันก็จะท้าทายความสามารถของเราสองคนมากขึ้น
วางสถานที่หรือยัง
สถานที่ได้หรือยังครับ
เนี่ยหนูพูดปุ๊บเฮียกดดันปั๊บเลยตอนเนี้ย
กดดันทำไมเล่า <chuckles> วางสถานที่ไว้หรือยังก็ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับ
เออ
ต้องรอดู feedback คนดูว่าอยากดูเรามากน้อยแค่ไหน แต่อยากให้มาดูจริงเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกคอนเสิร์ตของซีนิวครั้งแรกเหมือนกันซึ่งรับรองว่ามีอะไรที่เราไม่เคยได้ทำหรือมีอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราแน่นอน
ต้องราชมังเลยไหมพื้น
อืม
โอ้โหราชมัง
ที่
ถ้ามีคนมาดูเยอะขนาดนั้นก็อยากจะจัดที่นั่นครับ <chuckles> แต่ว่าจะใหญ่ใหญ่รู้สึกว่าใหญ่
เออ
ใหญ่เกินไปนิดนึงครับ
เออ
แต่ว่าสักวันหนึ่งก็อยากจะ
สักวันหนึ่งหนูต้องมี
ลองมีจัดคอนเสิร์ตที่นั่นเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเดี่ยวหรือว่าคู่หรือว่าอะไรก็ตามครับ
โอเคค่ะ
โอเค
กันนะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณซีนุนิวคั
บ
ขอบคุณครับ
รับ
อินเสิร์ตลูก
อินเสิร์ต